สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวัน อ่าวัด เช้าวันที่สิบหกนะคะ จำไม่ได้แล้ววันนี้วันอะไร วันอังคาร วันอังคารและวันพุธวันอังคารค่ะ นี่ค่ะ เราก็มายกมาทำบุญ ทำบุญ เดือนสิบนะคะศาสตร์ เดือนสิบภาคใต้นะคะ วันนี้เราอยู่วัดท่าโพนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวถ่ายมาให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ มันทำกันยังไง เนี่ยเขาเขาเขาจะวางไอ้ปิงโตนะคะ แล้วก็ จะมีโต๊ะไอ้ โต๊ะหนึ่งนะคะ จะมีพระองค์หนึ่งค่ะมานั่งแล้วก็มานั่งฉันนะคะ แล้วพระก็ จะเปิดจะเปิดทีละปิงโตทีละน้อยนะคะ แล้วก็เราก็ เอาปิงโตกลับได้ แต่ว่าไม่มีถ้วยไม่มีจานเหมือนภาคกลางเลยประเทศลาวเรา อันนี้แต่ว่ามันมัน มันสะดวกมากเลยนะคะแบบนี้แบบว่าไม่ต้องไป เสียเวลาต้องไปเทใส่จานมั่งอะไรมั่งไม่ต้องไปยกเยอะ <laughs> แล้ววันนี้ก็ผ้าก็เอาเอาช้อนกลางนะคะ ตัก ตักเอาแบบแล้วๆแต่ท่านจะเปิดอันตัวไหน แต่ว่าน่าจะเปิดหมดนะคะ นะคะ แล้ว แล้วก็เราเราก็เอาไปกลับกินกลับไปกินได้ อันนี้กินได้หมดเลยนะคะ อันนี้กินได้หมดเลย ข้างในนะคะ มันเป็นน้ำตาลเคี่ยว แล้วก็เอามาทำไม่รู้เขาทำแบบไหนก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นี่ค่ะสวยมาก ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก อันนี้น่าจะทำเองใหญ่ขนาดนี้ บรรยากาศนะคะ เอามาฝากนะคะ บุญภาคใต้นะคะ ศาสตร์เดือนสิบ นะคะแล้วแต่ใครแล้วก็เขียนชื่อใส่ ใครที่ล่วงลับไปแล้วก็เขียนชื่อใส่นะคะ ชื่อนามสกุลเผื่อให้เขามาได้มารับนะคะ นะคะ
มีเครื่องปรับอากาศทั้งหมดนะครับด้านในก็จะมีเครื่องใช้ไม้สอยนะครับที่จะรองรับในพิธีการต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่วัดท่าโพ นะครับในลำดับต่อไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ท่านร่วม
บรรยากาศ บ้านบ้านลาวเราจะทำต้นนะ <laughs> ทำแบบต้นเป็น
ว่า
แต่นี้เขาจะทำใส่อันนี้ค่ะ เห็นไหม แต่ก็สะดวกดีนะคะ แบบไม่ยุ่งยากด้วย นี่ก็ใส่ปิงโตอย่างนี้ก็วางนี้เลย พระก็มาสั่นเอง เปิดเองค่ะ ถ้ามีบางบางบางทีก็เปิด
ด้วย
บรรยากาศ
นะครับท่านที่เดินทางมาจากต่างอำเภอต่างจังหวัด
ปีก่อนเรามาเขายังทำสร้างไม่เสร็จแต่ปีนี้สร้างเสร็จแล้วค่ะ
เพื่อจะมาร่วมเป็นพิธีบุญศาสตร์
เมื่อก่อนแต่เราเรา
ในปีนี้นะครับ
นี่เขาสร้างเสร็จแล้วมาปีก่อนยังไม่เสร็จเลย สวยมากเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวลงไปถ่ายนะคะข้างล่างเขาขาย ขนมข้าวต้มธรรมดา ขายงาน ค่ะ เดี๋ยวถ่ายตอนพระมาสันข้าวนะคะ ยิ้มยิ้มเนี่ย บรรยากาศ บรรยากาศข้างนอก คนยังไม่มาไม่ครบ อันนี้เป็น พระที่นั่งไอ้รัชกาลที่ห้าสมัยก่อนนะคะอันนี้เขาบอกมรณะใหม่ นี่ค่ะ ถ่ายบรรยากาศนะคะ อันนี้ตรงที่เรามาเมื่อวาน นี่จะทูบไหว้ นี่จุดธูปไหว้บรรพบุรุษนะคะเราจะติดไว้ เดี๋ยว อยู่ข้างในจะเป็นรูปนะคะเป็นรูปแล้วก็กระดูก ติดไว้ เห็นเป็นเป็นรูปแล้วก็เป็นชื่อ บรรยากาศในวัดนะคะ นี่ค่ะ ตรงโน้นก็มี ตรงนี้จะไหว้เลย เดี๋ยวค่อยมาไหว้นะถ่ายคลิปให้ดูกัน
วัดนี้ดังเดิม วัดนี้วัดตาปูนี่ ไม่จะได้คนกินน้ำมันจ้านี่อย่างที่ไหนนี่ยังรอดไปตรงนู้น
ตรงนี้เป็นอะไรคะ
พอตามเจ้าคุณ
อ๋อพระเจ้าคุณใช่ไหม
ตามมันเล็ก เจ้าข้องเด็กตังวัดตัง
อ๋อ
ดังเดิมมาเลย
ใช่ไหมรุ่นแรก
ดุนเล็กเลย
ท่านเจ้าคุณนะ
นี่พอตามเจ้าคุณ ตังวัดตังนู้นแหละแต่ขึ้นมาแต่เล็ก
ไปอยู่
วัดแกก็เป็นไม้เป็นนั่งเป็นนี่ก็เพิ่งเงินเดินมานี่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ก่อนนู่นเป็นไม้เป็นกุดเลี้ยงเด็กเราเล็กๆเก็บเลยมันเด็กไป
อ๋ออันนี้ทำใหม่นะ
นี่คนมากินน้ำในจ้านี่กันสิ
อืมกินตอนนี้กินกินได้เหรอคะ
กินได้แต่วันนี้ถ้าเราเร็วใครก็กินเลยไหมแต่ถ้าไม่ก่อนเรากินน้ำตาปูนี่เราก็แย่งกับน้ำตาปูนี่
<laughs> เออเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะอ่า
วันนี้ไม่ได้เลย
อ๋อมีปลาไหม มีปลาไหมคะ นี่ค่ะ เมื่อก่อนชาวบ้านแถวนี้เขาจะกินจะกินน้ำตรงนี้แต่นี่กินไม่ได้แล้ว
ไม่มีคนกิน ไปไหนนี่เป็นไม่คนเดียว
อะไรอะไรคะอันนี้
กระดูกกระดูกอยู่ในนี้
อ๋อนี่นี่ก็ใส่ได้
ใส่ได้มาก่อน
อืม
ทำไมทวดเราปู่ย่าตายายเราเด็กตาปูเรา
อ๋อ
นี่แต่กินน้ำในจ้านี่แหละ
ดีจัง เนี่ยกินไม่ได้แล้ว <laughs> มีปลาไหมคะ
กินไม่ได้ เมื่อก่อนไม่มีเลยปลาไม่มี
อ๋อตอนนี้มีไหม
ตอนนี้มีปลามีเยอะ
อืมเป็นเก่าแก่เลยเนาะ
โอ้ย นี่ ตัวตาสามตัวตาโป้ลูกบ้านอยู่ฝั่งโน้น
โอ้ ค่ะ
ตัวตาโป้ดังเดิมเนี่ย
วัดเก่าแก่เลยนะเนี่ย
นี่ได้เป็นได้บ้าน
กี่ปีได้ฮะ
จานเลยอยู่ที่โรย
โอ้
แม่เราไปไม่เร็วพอแม่
<laughs>
ตานี่ยังอยู่อยู่
ไม่อยู่หมดแล้ว
ไม่เร็ว
สวยมากค่ะเหมือนวัดเก่าแก่นะคะวัดท่าโพ
ตายไปเลยถึงลูกเราได้มาแล้วเลยเนี่ยยัง
เออต้องพามามั่ง <laughs> ค่ะ เป็นวัดเก่าแก่นะคะเป็นร้อยปีแล้ว เดี๋ยวนะคะ มีโปร ไม่เขาไม่เปิดนะคะเมื่อก่อนเราไปเข้าได้ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเขาจะขายอะไร เขาพูดแต่ใต้กันเราคนเก่า เหมือนคนแปลกเลย เหมือนเราเป็นคนแปลกเลย เดี๋ยวไปดูนะคะที่เขาขายของ มาถ่ายแล้วระหว่างรอที่พระเชิญมานะ นี่ อากาศก็ไม่ร้อนไม่เย็น พอดีอยู่นะคะ เขาขายของ มาอยู่อยู่ภาคใต้เราเหมือนปนแปลกเนาะ รถจะเข้า เขาขายของก็เหมือนขายทั่วๆไป นี่ขายน้ำ อันนี้ญาติกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปแนะนำแก้กล้วย
สวัสดีค่ะ
แก้กล้วยวันนะสวัสดีจ้า
ขายไม่ทันเลย
เพิ่งมาเลยคะ
มาตั้งนานแล้วขึ้นไปนะ
มาเดินมาเดินนะชม
<laughs> เดินเลาะพี่จอนอยู่ข้างในแล้วแม่อยู่ข้างในแล้ว อันนี้โอเลี้ยงไหมคะ
โอเลี้ยงมีค่ะ
เอาโอเลี้ยงแก้วหนึ่งค่ะ
ได้เลยจ้า
นี่ญาติกันอยู่ใกล้บ้านขายน้ำ
เอาเลย จ้า ขายน้ำขาย
มาทุกมาปีไหนก็เจอ
ขายทุกปี
ถ้าถ้าถ้าปีไหนมาไม่เจอนี่ไปไหนอ่ะ
ขาย ไม่ใช่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงมาไม่ถึง
มาไม่ถึงเลย
ไม่ถึงนครไม่เจอปีไหนอันไม่ได้ขายมาไม่ถึง โอเลี้ยงนะคะ
ค่ะโอเลี้ยงนี่กินเนี่ย กินข้าวมานิดนึงแล้วก่อนสั่นก่อนพายแก้วอะไรคะ
ยี่สิบจ้า
มีแบบอ่าน้ำมะพร้าวแบบไม่ไม่มีแต่น้ำ
ไม่ใส่ ไม่ใส่น้ำตาลหรือแบบไหนจ๊ะ
ไม่ใส่เลย
มีจ้าในลังจ้ะเดี๋ยวพี่เหน่งดูให้
มีไหม ขายไงคะ
ถุงสิบบาทค่ะ
มีใครจะกินบ้างเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเอาเป็นเนื้อไปบ้างไหมมีทั้งเนื้อ
ก็ก็ได้
เออเดี๋ยวน้ำมะพร้าวดูให้นะคะกี่ถุงคะน้ำมะพร้าว
นะนี่ ถุงสิบบาทใช่ไหมคะ
ถุงสิบบาทจ้าเดี๋ยวดูให้นะคะ
อ่าห้าถุงพอ ค่ะมันยังไงวัดวัดจะไม่กว้างมาก
มีแบบใส่เนื้อไม่ใส่เนื้อค่ะแบบไหนดีจ๊ะ นี่ไม่มีเนื้อ
น่าจะน้ำน้ำดีกว่าเพราะว่าเนื้อไม่กินนะ
เอาแต่น้ำอย่างเดียวนะ กี่ถุงคะห้าถุงไหม ห้าถุงนะจ๊ะ ไปยิบรถมันอ๋อเนี่ยยิบตามไม่ถูก
มีขายอะไรมั่งคะ
มีก๋วยจั๊บมีชูชิแหนมทางนู้นหลานหลานขายเอาอะไรจ้า
อืมอ๋อหลายร้านจัง
หลายอย่างหลายอย่าง ไปแลกช่วยค่าน้ำที่
บรรยากาศ
เลี้ยงได้ เอาไปให้มายี่สิบแล้วก็
ให้แล้วอันนี้ห้าถุงค่ะ
ก๋วยจั๊บขายกันไหม แป๊บนึงค่ะ
ทุกท่านนะครับจะได้ร่วมกันบูชา
พระมาแล้วเริ่มสวดแล้ว
นะครับจากนั้นจะได้แปลงวาจา สมาทานเบญจศีลพร้อมกันครับ อารัสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง
ด้วยยิ ย่อยย่อยเลย
มะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนภายา เตสารเนนะสมา ปัญจศีลานิยาจามา โตติยัมปิมะยังพันเต วิสุสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
อุ้ยตกใจ เสร็จแล้วนะคะในพระก็เข้าไป ฉันภัตตาหารนะคะ
ภายนอกนะครับ
นั่งไหม ที่แรกที่จะนานคุณ
น้อง เพื่อที่ท่านที่
มาก็
ผมนะครับท่านหนึ่งท่านใดที่มีเวลาเวลา
เสร็จแล้ว
มีความประสงค์ที่จะร่วม ในพิธีบุญกฐินพระราชทาน ของวัดท่าโพวรวิหารนะครับก็ นะครับอย่างที่ได้นำเรียนว่า
ก็ยกถวายนะคะยกยก
ครับ จะมีขึ้นในวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับ แต่ท่านหนึ่งท่านใด ที่
ก็จะมีคนยกถวายอีกทีหนึ่ง
นะครับวันดังกล่าวไม่ได้อยู่ไม่ได้ร่วมในพิธี
บุญมาฝากนะเพื่อนๆให้ได้
ได้เดินทางมาถึงแล้ว
ใครที่เข้ามาชมขอให้ได้บุญ
นะครับก็ขอโปรดนะครับ
กันนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ที่วัด
มีความสุขหลายๆโชคดีนะคะ
ได้ เจ้าหน้าที่ ได้นำรูปนะครับ
สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ
นะครับ ทุกท่านนะครับแต่หากว่าวันดังกล่าวท่านมาร่วมในพิธีท่านก็ทำบุญนะครับในวันดังกล่าวได้นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นำเรียนนะครับ ก็นะครับ ที่พระคุณเจ้า นะครับกำลังนะครับที่จะรับอนุญาตพระสถานนะครับที่จะให้เกียรตินำนะครับธรรมสถานโต ต่างๆนะครับมานั้นนะครับ ก็ ช่วงหนึ่งท่านก็จะได้เปิดเผยนะครับ ก็การที่เปิดเผยนั้นนะครับท่านก็จำได้ว่าท่าน
เจ้าอาวาสมาค่ะ
โตท่าน
อ๋อนี่มาแล้ว
นะครับประกาศไว้ที่ไทย
อันนี้เป็นเจ้าอาวาสนะคะเก่าแก่มาก
เพื่อ
ไปแล้วเพิ่งเห็น
การนะครับของสถานที่ของพระเจ้า เกียรติได้ไปรับพระโทท่านได้ นะครับก็ได้สัมผัสเรียนด้วยนะครับหากว่าข่าววันที่นะครับโตก็อาจจะมาได้ นะครับนะครับก็ขอได้ ก็เรียนมาด้วยนะครับ ตรวจสอบตรวจสอบนะครับด้วยตัวเองนะครับให้
เราปิงโตเราอยู่นู่น
ขึ้นวัดพระโพธิ์วรวิหารแห่งนี้นะครับ
นี่ยกนะคะแล้ว พระท่านก็ รับเอายกให้เออ
พยายามนะครับให้มากที่สุดที่เป็นการเปิดพระนะครับให้เกิดพระเพื่อที่จะได้ นำบุญนะครับก็ ทำบุญในครั้งนี้ได้ นะครับ ก็ขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับเจ้าหน้าที่ด้านในก็ได้พยายามที่จะรับที่
ถ่ายให้ดูนะคะบางคนไม่ไม่เคยเห็นก็ไม่รู้ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาสักพักอยู่สักพักเลยก็รอปิ่นโตนะคะ เราต้องจำไม่ได้นะปิ่นโตตัวเอง นี่ก็
นะครับและในวันพรุ่งนี้นะครับทางวัดพระโพธิ์วรวิหารจะจัดนิทรรศการ นะครับ ทำบุญพิธีศาสตร์เดือนสิบนะครับในพิธี บังสุกุลนะครับพรุ่งนี้นะครับท่านก็จะได้
แต่ก็ไม่ไม่ไม่ เข้าใจประเพณีเท่าไหร่นะคะแต่ว่า
สำรับอาหารข้าวหวานต่างๆนะครับ แล้วก็ ตามประเพณีที่มาร่วมในพิธีบังสุกุลนะครับท่านที่ได้เขียนรายชื่อ ของบรรพบุรุษบรรพชนนะครับ นะครับเรียกว่าว่า พระอโศก เพื่อที่ ว่า ผู้ที่
พระก็จะดูนะคะกับข้าวแต่ ยกรับแต่ว่าดูไหมว่า
เพื่อ
แบ่งส่งรูปมาเราด้วยนะ เดี๋ยวมันหมดเลย ประเคนมันเยอะมากเลย
อะไรกันนะ
อ๋อ ประเคนแล้วจับไม่ได้ เหมือนกันแล้วเดี๋ยวลงมาข้างล่าง
นี่ค่ะเริ่มสั่น แต่รอปิ่นโตนะคะ ให้พระสัน กลับแล้วเสร็จแล้วนะคะ ขอให้ได้บุญหมดทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากแล้วก็ประเพณีของภาคใต้ อันนี้ลุงลุง <laughs> รอเชียว
มึงเล่นเก็บ เออเออเออ จะบอกว่า
<laughs> ยินน่ะ จะไปตอนไหนเลยไปกินข้าวก่อน ไม่รู้แล้วนี่ปิงโตค่ะปิงโตมาแล้วกลัวอะไรล่ะ
นี่ไงมีข้าว
<laughs> พี่จอนมาแล้ว
ยุดค่ะเออวันนี้ก็ยุดนะ